สวัสดีครับเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้หกตาหุ่น โอ้ย
แผงลอตเตอรี่ยศใสค่ะ
พูดแผงลอตเตอรี่ โอ้ย
แผงลอตเตอรี่ใสแผงลอตเตอรี่ยศใส
โอ้ยจะเป็นขากเนาะ โอ้ย ยกแขนขึ้นสองข้างนี่ลูก <laughs> โบกมือสองข้างนี่ลูกโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยจะเป็นขาก ตาจริงอยู่ใส่อ่ะ <laughs>
ยังเต้นนะเต้นสิ ไอ้นี่บตูมเนี่ย นี่บตูมไหม นี่บตูมจังยี่สันเดี๋ยวแต่บนกีฬา เอ็ดเอ็ดแบบกีฬาแห่งสามด้วยตา กีฬาแห่งสามด้วยตาบตูม
เออ
วันนี้ตาต่ำมาก ไม่เอาไอ้ชุดอยู่เต็นท์เด้อโอเคให้เพชรพลอยไปเอาโอเค มองเห็น
ตานักตาเดี๋ยวก็ไม่ เดี๋ยว
อะไร
ไอ้บ้านตาเดี๋ยวหายไปไหน
นี่เด้ไม่เห็นตีสองระวังตาเหลกับตาตำเองดิ
เอาไปมึงดูเอาไปมึงดูกลับไปไกลกันเอาไปมึงดู
ระวังตาเหลกับตาตำ
พี่มา พี่มา
เรามองตากันได้ไหม เรามองตากันได้ไหม
โอ้ยน้ำมูลอีหลาวมาแล้วพี่น้อง อ่า สะอ้อนสุด ไปแล้วครับ ไปแล้ว พื้นมันไม่พื้นมันไม่เสมอระวัง ซ้อนมาพี่น้อง เดี๋ยวล้มนะครับสู้ๆอย่าไปดีเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มไปแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ย ขนลุก
ต้นหอมสิ
เมื่อเอื้อมไม่ค่อยไหมเออ
อ่า
โอ้
โอ้สองช่องเลยลูกสาวค่อย
ช่องแง่กับช่อง
อาร์ตมาโหดนะ
เต้นว่าโหดย่างคือไหมตอนมันเต้นว่าโหดไหม
อาชีพเก่าแล้วดิ
แม่นปะเปิดเปิดอ่ะเออจะเป็นทิศคักไปแล้วครับพี่น้องครับเอาสิบขึ้นไปนะไอ้ที่มาเอาขึ้นไปส่งเดี๋ยวเขาจะไปเก็บบรรยากาศด้านหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเมื่อคืนเขาเก็บบรรยากาศเอ่อช่วง story อี พี สองแล้วนะครับแต่เขาเสียไปลงมือถัดไปนะครับมื้อนี้เขาจะไปแอบส่องกันหน้าเวทีครับพี่น้องครับ
ของทองไง
ทีมลอตเตอรี่กับพ่อทีมลอตเตอรี่เลยทีมลอตเตอรี่กันลงข้างล่างเอาไปเก็บบรรยากาศทีมลอตเตอรี่กันพระเอกวัดครับศิวดลโอ้ยสามต้าไหมผู้ขายลอตเตอรี่ไหมเออเออ
สิบสามเมษายนนะทุกคนนะ
อะไรนะอะไรนะ
ทั้งเถ่าทั้งบทสดใสเก้าโมงเช้าที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ่า อ่าเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าทั้งเถ่าทั้งบทสด
ซื้อเพลงมา
ทั้งเถ่าทั้งบทสดใส
อ่าฝากติดตามพี่น้อง
โดยโดย
รอชมแชร์เชียร์ครับ
มาเฮ้อมาเฮ้อ
อ่าเพราะว่าเปิดใส่สงกรานต์พอดี
โดยโดย
เล่นน้ำพอดีแหละ
เปิดใส่ต้องการปล่อยทีเซอร์ลง TikTok มาบ้าน
เออ
ตอนนี้จะแปดแสนวิว
ปาด
แล้วคนเล่นจะเป็นหมื่นแล้วอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์คนที่เล่นไหม
เยอะเลยในนั้นเยอะเลยเพราะว่าจะเป็นดนตรีเอ่ยเพลงเอ่ยนักแสดงเอ่ยยังวะทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดเลยตัวตนของศิวดลยุทธหันหมดเลย
เป๊ะ อ่า <laughs> วันนี้ไม่มีรางวัลใน TikTok เหรอให้กับแฟนคลับเอฟ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ซี อ๋อยังไม่มีเนาะไว้รอรอบหน้า
โดยโดยโดยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆให้
เนี่ย ให้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เล่น TikTok เพลงนี้
ใช่ทั้งเถ่าทั้งบสดใสครับ
บอเทาเออทั้งบอเทาทั้งบอสดใสเนี่ยเอาเบิ่ง
แต่งหน้าแต่งดีแล้วอ่ะ
พูดดิ เอ๊ะ หูยังเห็ดเนาะ
เห็นแต่ยายบัวตูมแล้วเห็ดนั่นหรอก
เออ
อันนี้บัวบาน ยายบัวบานจักเจ้าจักบัวตูมจังอีสานวะ
หูจักอยู่
เราแต่งหน้าเก่งเก่งเลย
อ่าหนูรู้แล้วใคร
เออ
แม่บัวตูม เออตูม
ถ้าพูดถึงนี่อนาคตไปเป็นตลกนี่ดังไปหนาเลยนี่อีหลีถ้าแบบว่าบ่ต้องไปรับบทพญาเด้อ
เล่นตลกเลย
เออพอเฮาเบิดอายุพระเอกแล้วเฮาไปเล่นตลกคือสิดังกว่าฮู้จักแต่งนะ
ไม่แต่ค้อนหัวหล่อ
อีหลี
ไม่แต่ค้อนหัวขวัญ
เออ
มันคือแหม
คือยายประตูมเนาะ
คือแหมมันอยู่ในกล่องยังคือเลย
เออ
เบิ่งในกล่องไกลๆนี่ คือตาติขึ้นหนาอยู่ เราคนยังมาหนาสั่นหลังสิไหม
เออ
ดังขึ้นเป็นสูงเลย แต่ละวันติตัดข้างให้มันดำๆให้มันหนาหน่อยๆเก่าๆเออเอาซ้ำนี่ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้แฮงมีที่เด็ดอีกแต่ละมือบ่คือกัน
อ่า บ่ซ้ำ
บ่
ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นติดตาม
โดยโดย
เออ
เขามือเอิญ
เขาคุมเอาบอกเขาคุม
มือเอิญโมสไทยเขาก็มีน้องสามร้อยสามสิบสามบาทครับสตอรี่อุ้งอิง
ครับ
อี พี สอง
มื้อนี้สิได้เลขหยังครับติดตามมื้ออื่นก็สิได้เลขหยังก็ติดตามครับ
โดยโดย
เมื่อวานได้เลขอะไร
เจ็ดแปดเก้ากับแปดเก้า
อ่าอ่าวันนี้รอลุ้นครับว่าจะได้เลขอะไรครับ
โดยโดย
สุดยอด <laughs> มามามาเอาหนาไปใส่กันนี่มึงดูอ่ะหนาเลยพูดนะเดี๋ยวแคปไปก่อนเด้ออ่ะโอเค <laughs> โอ้ยโอ้ย <laughs>
เรื่องเบิดแล้วล่ะ
อ่ะเอา
จอบ
ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับไปให้เพิ่นได้มีสมาธิขึ้นเดี๋ยวเพิ่นสิลืมบทเฮาสิไปเบิ่งหน้าเวทีครับเฮาสิไปแอบส่องหน้าเวทีแล้วบัดนี้โอ้ยภูมิใจนำเด้งามตัวอนาคตดาราหน่อยนี่ภูมิใจนำเสนอโดยปาอำนาจเจ๊ลำพันธ์ครับงานในแม่เตี้ยได้พอ <laughs> หยอกหยอกหยอก
โอ้ยหยอกก็เป็นนะเสี่ยบี้หยอกก็เป็นเหรอเนี่ย
<laughs> พอหยอกปาอำนาจหยอกปาอำนาจนะ
ว่า
เพิ่นได้ลูกสาวงามมึงลูกสาวเพิ่นตัว
เอ้ย
บ่ธรรมดาเด้อดาราเด้
เอองานในแม่เนี่ยเขา
เออ
ไม่ต่อไปนี่ปาล์มนะต้องใส่อย่างนี้
ภูมิใจเด้
พกปืนด้วยไงคุ้มกันลูกสาว
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ